สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทรายนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ป สี่ โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบ ปี สปช นะคะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องสุดท้ายนะคะ ของบทที่ห้า เรื่องเวลานะคะ ก็คือโจทย์ปัญหาของเวลานะคะ วันนี้เราจะเจอกันชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ว่าจะต้องมีวิธีการทำอย่างไรเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเรื่องเวลา คุณครูทรายจะไม่สั่งงานทั้งหมดนะคะ อาจจะสั่งเป็นบางหน้า แล้วก็จะสอบในวันพุธนะคะ และวันพฤหัสเราก็จะมีการติดตามคนที่ยังไม่ได้สอบท้ายบทในแต่ละบทนะคะ ให้สอบให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เก็บคะแนน เจ็ดสิบ คะแนนนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะ สามชั่วโมงห้าสิบนาที รวมกับ รวมกับ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที คิดเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาที เด็กๆดูก่อนลูก คำว่ารวม เด็กๆก็รู้อยู่แล้วว่า รวมกับเนี่ยคือการรวมกัน มันคือการบวกใช่ไหมคะ วิธีการทำนะลูกนะ เด็กๆก็ดูก่อน วิธีทำ เด็กๆดูสิคะว่ามีชั่วโมงกับนาทีใช่ไหม เด็กๆเขียนเลย ชั่วโมง นาทีนะคะ เสร็จแล้วเริ่มดูที่ ตัวแรก สามชั่วโมง ห้าสิบนาที ก็บวกกับ รวมกับ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีนะคะ ขีดเส้นสีแดงรองด้วยไม้บรรทัดนะคะ นะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ละกัน ทำไมของครูทรายไม่เรียบร้อย อ่ะ ขีดใหม่ โอเค อ่ะ บวกกันนะคะ บวกเป็นนาทีก็คือนาที ชั่วโมงคือชั่วโมงนะลูกนะ อันนี้ศูนย์ อันนี้เก้าค่ะ อันนี้เป็นสี่ค่ะ โอเค ขีดเส้นใต้สองเส้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆพิจารณาคำตอบก่อนลูกว่า สี่ชั่วโมงถูกต้อง เก้าสิบนาทีเด็กๆจำได้ไหมคะ เก้าสิบนาทีไม่นิยมตอบ เด็กๆจำได้ไหมว่า หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันจะเท่ากับ หกสิบนาทีใช่ไหมคะ อันนี้นะ เด็กๆต้องเขียนหรือด้วย หรือ เราจะต้องเปลี่ยนจาก เก้าสิบ ให้ ถ้ามันเกินชั่วโมง เด็กๆต้องเอาชั่วโมงไปไว้ข้างหน้านะคะ เราก็นำ เก้าสิบ ลบ หกสิบ ดูสิคะ เหลือ สามสิบ ใช่ไหม เราก็เอา หกสิบ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมาไว้ข้างหน้า ตรงนี้จาก สี่ ชั่วโมงมันก็จะกลายเป็น ห้า ชั่วโมง ด้านหลังเหลือเศษ สามสิบ ก็เป็น สามสิบ นาที นักเรียนไม่งงเนาะลูกเนาะ เก้าสิบ เราเอา หกสิบ ไปเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เหลือ สามสิบ นาทีนะลูกนะ อืม ขีดเส้นให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะตอบได้เลยนะคะว่า ห้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ ห้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ในกรณีที่มันรวมกับนะคะ ในกรณีนี้ลูกโจทย์ต่างๆเด็กๆอาจจะเจอเป็นชั่วโมงนาที เดือนวัน สัปดาห์ เด็กๆต้องรู้ความสัมพันธ์นะคะว่า หนึ่ง สัปดาห์มีกี่วัน หนึ่ง นาทีมีกี่วินาที อย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆต้องรู้ความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยที่เราเรียนไปแล้วตั้งแต่ต้นบทนะคะ ที่ครูกุ๊กไก่และครูทรายได้สอนไว้เนาะ อ่ะ ข้อต่อไป สอง ปี แปด เดือน น้อยกว่า ห้า ปี สาม เดือน อยู่กี่ปีกี่เดือน เช่น จำง่ายๆ เด็กๆไม่ต้องดูเดือนนะ ถ้าครูทรายสอนวิธีคิดง่ายๆเลย สอง ปีน้อยกว่า ห้า ปีอยู่กี่เดือน คำว่าน้อยกว่าคือเด็กๆสามารถตอบได้เลยใช่ไหมว่า สอง เนี่ยน้อยกว่า ห้า อยู่ สาม ซึ่งมันเกิดจากการลบใช่ไหมคะ เด็กๆก็รู้ทันทีว่ามันต้องลบ ซึ่งการลบเนี่ยเด็กๆก็ต้องเอาตัวมากตั้งจริงไหมคะ ในวันนี้เนี่ย เราจะเขียนปีกับเดือนนะคะ เราก็เขียนเลย ปี เดือนนะคะ อ่ะ เริ่มเลย ห้า ปี สาม เดือน ลบ สอง ปี แปด เดือนค่ะ โอเคนะ เราก็ลากเส้นให้เรียบร้อย เสร็จแล้วดูก่อนลูก สามลบแปด ไม่ได้ใช่ไหมคะ ปกติแล้วทางคณิตศาสตร์เราเนี่ย เวลาขอยืมมันจะกลายเป็น สิบสาม จริงไหมลูก แต่ยกเว้นกรณีเรื่องเวลาลูก เด็กๆดูนะ ด้านบนนี้คือเดือนใช่ไหมคะ นี่คือปี กรณีเรายืม ห้า เหลือ สี่ หมายความว่าเรายืมมา หนึ่ง ปีใช่ไหมคะ หนึ่ง ปีเนี่ยลูก เท่ากับ สิบสอง เดือน เราก็จะได้มาทั้งหมด สิบสอง โอเคนะ แล้วบวกกับที่มีอยู่อีก สาม เป็น มันจะกลายเป็น สิบห้า นะลูกนะ ตั้งสตินะ เป็น สิบห้า แล้วเด็กๆก็ สิบห้า ลบแปด เหลือ เจ็ด ค่ะ สี่ ลบสอง เหลือ สอง ค่ะ อ่ะ คำตอบได้แล้ว ขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อน แล้วเช็คคำตอบดูนะลูกนะ โจทย์ถามว่า น้อยกว่ากันอยู่กี่ปีกี่เดือนเด็กๆก็บอกเลยว่า สอง ปี เจ็ด เดือน ตอบได้แล้วนะคะ สอง ปี เจ็ด เดือนค่ะ เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าในกรณีข้อเนี้ย มันไม่ได้เกิน มันเป็นการลบไงลูก มันไม่เหมือนข้อแรกที่เป็นการบวกแล้วมันเกิน เป็น เก้าสิบ นาที เราก็เลยต้องปรับนะคะ ให้มันสอดคล้องกับตัวที่เราเรียนมาแล้วเนาะ เราจะไม่ตอบว่า สี่ ชั่วโมง เก้าสิบ นาที มันไม่มีใครตอบหรอกลูก เขาจะต้องตอบเป็นชั่วโมงและนาทีที่ไม่เกิน หกสิบ นะคะ อันนี้กรณีโจทย์ปัญหาที่ไม่ใช่สถานการณ์ของคนทั่วไปนะคะ เป็นการเปรียบเทียบธรรมดาเนาะ ต่อไป อันนี้ครูทรายยกมาจากแบบฝึกหัดของพวกเราเนาะลูกเนาะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นข้อสามนะคะ ของหน้า หนึ่งร้อยสิบ มินมีอายุ สิบห้า ปี เจ็ด เดือน อันนี้อันนี้ตัวละครแรกมาแล้วนะ เสร็จแล้วพูดถึงอุ้มต่อ อุ้มเนี่ย มินอายุสิบห้าใช่ไหมลูก อุ้มมีอายุมากกว่ามิน หมายความว่าอุ้มต้องมากกว่าสิบห้าปีเจ็ดเดือนใช่ไหมคะ มากกว่ามินอยู่สี่ปีเก้าเดือน แล้วนางถามว่าอุ้มมีอายุเท่าใด อ่า ครูทรายขอโยงเส้นให้ดูนะคะ เด็กๆเวลาทำให้โยงเส้นในเศษกระดาษเนาะลูกเนาะ ง่ายดีนะ เช่น มินมีอายุสิบห้าปีเจ็ดเดือนเนาะ ขอเขียนแบบย่อๆ แล้วก็อันนี้มินนะลูกนะ ส่วนอุ้มมากกว่าค่ะ ลากไปเลย มากกว่า ซึ่งเขาบอกว่ามากกว่าอยู่สี่ปีเก้าเดือน ถามว่าอุ้มเนี่ยมีเท่าใด เด็กๆสังเกตไหม การโยงเส้นของครูทรายคือครูทรายเนี่ย อุ้มเนี่ยมีเท่าใด ครูทรายก็ต้องเอาของมินมาบวกกับตัวที่มากกว่าของอุ้ม จริงไหมคะ ถ้าเอาไปลบปุ๊บ ตัวนี้หายไปเลย อ่า ถ้าเอาไปลบมันไม่ได้ ใช่ไหมคะ ถ้าเอาไปลบมันก็จะแหว่งไปอีก อาจจะเหลืออายุอุ้มแค่นี้ ซึ่งเขาบอกว่าอุ้มมากกว่าไง นะคะ เราเอาไปบวกเนาะ โอเค เขียนสถานการณ์ได้เลย มิน มีอายุ สิบห้า เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูครูทรายขอเขียนเหมือนเมื่อกี้เนาะ กรณีข้อนี้คือมีปี อ่า กับเดือนนะคะ เขียนเลยมิน มีอายุ สิบห้าปี เจ็ดเดือนนะคะ บวกกับ อุ้มมีอายุมากกว่ามินนะคะ อุ้มมีอายุมากกว่ามิน สี่ปี เก้าเดือนนะคะ แล้วก็โจทย์ถามว่า อุ้มมีอายุ โอเค เด็กๆก็เอาไปบวกกันขีดเส้นก่อนเนาะ โอเคค่ะ ข้อนี้ เจ็ดบวกเก้า เก้าบวกเจ็ด ได้ สิบหก นะคะ แล้วด้านนี้ก็เป็น เก้า เป็น หนึ่ง นะคะ เด็กๆดูก่อน กรณีนี้เหมือนกันนะลูกนะ ถ้าเป็นการบวกเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะไม่นิยมตอบเลย มันต้องไปดูก่อน สิบหก เดือนเกินไหมคะ เกินปีไหมลูก เกินใช่ไหมคะ เพราะว่า หนึ่ง ปีเท่ากับ สิบสอง เดือนใช่ไหมลูก อ่า หนึ่งปี สิบสอง เดือน เราก็เอา สิบหก ลบ สิบสอง สิคะ เหลือ สี่ ใช่ไหมลูก เด็กๆก็จะได้ตัวนี้คือ หนึ่ง ปี ใช่ไหมคะ กับเศษ สี่ เดือนเนาะ เอามาเขียนตรงนี้ หรือ หนึ่ง ปี เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่ง ปีสิ เอา หนึ่ง ปีไปบวก สิบเก้า ก่อนเป็น ยี่สิบ ปี สี่ เดือนนะคะ นี่คำตอบสุดท้ายอยู่นี่นะลูกนะ ถ้าเด็กๆสอบ และเด็กๆไปต่อคำตอบด้านบน อาจจะได้คะแนนแบบไม่เต็มนะลูกได้ แต่อาจจะได้ครึ่งนึง อ่ะ เวลาตอบตอบว่า อุ้มมีอายุ ยี่สิบปี สี่เดือนค่ะ โอเค เห็นไหมคะ อันนี้คือโจทย์ปัญหาการเปรียบเทียบอายุนะคะ เด็กๆค่อยๆอ่าน การวิเคราะห์โจทย์อาจจะใช้การโยงเส้นแบบครูทรายก็ได้นะคะ โยงเส้นแบบในเศษกระดาษเนาะ ต่อไปอีกสักข้อหนึ่งลูก ครูทรายยกแบบฝึกหัดของหนูมา ข้อที่หก หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะลูกนะ เป็นโจทย์ก็คือการปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวโพดแต่ละรุ่นนะคะ ใช้เวลาสามเดือนสิบห้าวัน จากนั้นเมื่อปลูกเสร็จแล้วเนี่ย พักดินและเตรียมดินอีกสองเดือนยี่สิบห้าวัน แล้วจึงจะปลูกต่อ ปลูกข้าวโพดรุ่นต่อไปได้ เขาเลยถามว่าระยะเวลาของการเริ่มปลูกข้าวโพดรุ่นที่หนึ่ง กับรุ่นที่สองเนี่ยห่างกันเท่าใด พูดง่ายๆนะลูกนะ รุ่นที่หนึ่งเนี่ย ปลูกไปปุ๊บ สามเดือนสิบห้าวันใช่ไหมลูก เสร็จแล้วนางไปพักดินอีกสองเดือน ยี่สิบห้าวัน เดี๋ยวนะขอเขียนดีๆก่อน อันนี้เขียนในเศษกระดาษก็ขี้เลนะ อ่ะ อันนี้รุ่นที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเริ่มเป็น รุ่นที่สองใช่ไหมคะ เขาเลยถามว่ารุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองห่างกันเท่าใด เด็กๆก็เพียงเอา ระยะเวลาการปลูกกับระยะเวลาการพักดินเตรียมดินเนี้ยมาบวกกันใช่ไหมคะ พอปลูกเสร็จเตรียมดินเสร็จเราถึงจะเริ่มทำรุ่นที่สองได้ใช่ไหมคะ ถ้าเอาไปลบกันยังไงเวลาการปลูกก็ลดลงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า เอาไปบวกกัน เริ่มเลย อันนี้เป็นเดือนกับวันเนาะ เราเขียนเดือน เขียนเป็นสีนี้ก่อนเดือน วันนะคะ เด็กๆกะให้ดีนะลูกนะ เราเขียนลายมือให้สวยงามนะคะ โอเค การปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวโพดเนาะ การปลูก และ เก็บเกี่ยว ข้าวโพด อ่ะ สามเดือนสิบห้าวันนะคะ แล้วก็เขียนย่อๆก็ได้นะคะ พักดินและเตรียมดิน พักดินและ เตรียมดิน สองเดือนยี่สิบห้าวัน อ่ะ บวกกัน แล้วก็เขียนว่ามันยาวมากใช่ไหมลูก ระยะเวลาการเริ่มปลูก รุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองห่างกัน อ่ะ เขียนสองบรรทัดก็ได้เนาะ เดี๋ยวงง ระยะเวลา ของการ เริ่ม ปลูก ข้าวโพด รุ่นหนึ่ง อ่ะ ย่อๆ และ รุ่นที่สอง ห่างกัน อ่ะ บวกกันได้เนาะ มา อันนี้เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ เป็นสี่เนาะลูกเนาะ และนี้เป็นห้า เด็กๆดูก่อนเหมือนเดิมลูกว่า ว่าควรตอบได้เลยไหม ไปพิจารณาดูเศษโอ้โหวัน ไม่มีหรอกหนึ่งเดือนเท่ากับสี่สิบวันใช่ไหมคะ เด็กๆ กรณีจำได้ไหมคะครูทรายเคยสอนว่า ถ้าในโจทย์ไม่ระบุว่าเป็นเดือนอะไร หนึ่งวัน เอ้ย หนึ่งเดือน จะเท่ากับสามสิบวันใช่ไหมคะ พอจำได้ครูทราย ครูทรายขอโทษนะคะ ขอเขียนย่อนิดนึง โอเค เด็กๆก็หรือเลยลูก หรือ พอดีว่าวันนี้เขียนโจทย์สองบรรทัดอยู่แล้วเนาะ ลบในใจเนาะลูกเนาะ สี่สิบ ลบสามสิบ ก็เหลือสิบใช่ไหมคะ อืม อันนี้เป็นสิบนะลูกนะ สิบ เสร็จแล้วจากห้าปีก็เป็นหกปีเนาะลูกเนาะ โอเค อ่ะ เราก็ตอบได้เลย ตอบว่าเป็นระยะเวลา หก เดือน เอ้ย <laughs> พูดผิด อ่ะ หก เดือนลูก หก เดือน หก เดือน กับ สิบ วัน แน่ ใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เราเปรียบเทียบเดือนกับวัน เราก็จะรู้ว่าความสัมพันธ์ของเดือนกับวันคือ หนึ่ง เดือนเท่ากับ สามสิบ วันค่ะ เด็กๆบวกกันเสร็จ เด็กๆก็มาพิจารณาตรงนี้นะคะ แต่ในกรณีนี้เป็นปีกับเดือน เด็กๆก็ต้องรู้ว่า หนึ่ง ปีเท่ากับ สิบสอง เดือน เห็นไหมลูกในแต่ละข้อ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็น หนึ่ง ชั่วโมง หกสิบ นาที เห็นไหมคะ เด็กๆต้องรู้ความสัมพันธ์นะคะว่าในแต่ละเรื่องนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะลูกนะ ภาระงานของวันนี้ทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ ส่วนหน้าอื่นที่ครูไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องทำนะลูกนะ ทำแค่นี้นะคะ อันนี้คืองานสุดท้ายนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้า อาจจะมีการให้ทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวดู เดี๋ยวครูทรายดูก่อนเนาะ อันนี้ก็คือทำสุดท้ายแล้ว แล้ววันพุธเราก็จะสอบท้ายบทกันนะคะ ยังไงทำเสร็จแล้วเด็กๆรบกวนทบทวนนะคะ ในเรื่องของเวลานะลูกนะ ถ้ายังงงอะไรไปเปิดคลิปครูกุ๊กไก่หรือครูทรายดูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ